สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับผม วันนี้จะมาถอดบูชนะครับ กระเดื่องวาล์วนะ ตัวนี้ออกง่ายหน่อยนะครับผม เพราะว่ามัน แต่ก็มีเหมือนมันติดอะไรไม่รู้ นะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวฝั่ง ไอ ดี เนี่ย ออกไม่ได้นะครับผม ปกติมันอยู่ข้างในนี้นะครับ มันจะมีเกลียวนะครับ เกลียว เนี่ยเห็นไหม เกลียวที่เป็น ขนาด แปด มิลนะครับแปดมิลนะ น็อตแปดมิลเกลียว หนึ่งจุดสองห้า นี่แหละนะครับผม ตัวนี้ออกยากครับ ตัวนี้ขันเข้าไปแล้วดึงไม่ออก นะผมก็จะใช้ ดัดแปลง ไม่มีตัวกระตุกนะครับ เอาตัวนี้เหล็กแผ่นมาเจาะรู เจาะรูให้ทะลุนะครับ ให้มาพาด ให้มีบ่าทางนี้ประคองไว้ แล้วก็ฝั่งนี้ประคองไว้ อันนี้ก็ เหล็กตัวนี้ผมเอาไว้จับ จับอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วมันเศษมา ผมก็เลย เอาน็อตตัวนี้มันยาว มันยาว มันขันลงไป มันมีจังหวะมันหลวมเห็นไหม ถ้ามันยาวไปมันมันขันไม่ได้นะ มันขันไม่ได้ มันไม่มีตัวยันออก เราก็ต้องหา หาบูทหาอะไรมาลองเนี่ย ลองต่อที่มันมีช่องว่างเนี่ย ต่อให้มันขันได้นะครับ แล้วก็ขัน อาจจะสั้นกว่านี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องขนาดนี้นะครับ แล้วก็ขันลงไปนะ ขันให้จับ ให้เกลียวมันจับนะครับผม เนี่ย พอเกลียวมันจับแล้วก็ ขันเลยครับผมทีนี้ก็อัดไปเรื่อยนะ สังเกตมันจะได้ยินเสียงมันดูดขึ้นมาครับผม ขึ้นมาละ อัดไปเรื่อยครับ อัด มันขึ้นมามัน ถ้ามันชนไอ้แผ่นเหล็กตัวนี้มันก็จะไอ้นั่นออกเอง มันจะขันไม่ได้เองนะครับ ถ้ามันชนก่อนแล้วก็หาบูทอะไรมาลอง มันจะอัดขึ้นมาเรื่อยครับ ความยาวมันก็น่าจะไม่สุดนะ ไม่สุดหรอก แต่ว่ามันก็ ขันไปเรื่อยครับ ขึ้นมาแล้ว ถ้ามัน ถ้ามันไอ้ มันมันได้ยัง เห็นไหม เนี่ยขึ้นมาแล้วนะ มันจะมาไม่รู้มันติดอะไร แต่ออกยากครับนะตอนออกก็ยังยากนะ ตอนออกก็ต้องจับ จับไว้ครับจับแล้วก็คลายตอนนั้น จะเปลี่ยนยางหมอกวาล์วครับผมมันก็เลย ตอนคลายออกก็จะติดเลยตัวนี้ ต้องครีมดีๆนะ จับให้แม่นๆได้ครีมล็อกยิ่งดี นะออกละ นะ ไม่รู้มันติดอะไรครับ มีโอfinomio สำคัญเลย นะ ออกยาก เนี่ยมันจะเอาไอ้กระเดื่องมันออกมา เขาเรียกกระเดื่องไหมเนี่ย มันจะเปลี่ยนยางหมวกวาล์วครับ ออกไม่ได้ปะ ไม่ได้ไหม ก็โอ้ตัวนี้ก็สึกใช่ไหม เป็นร่องนะ สึกเป็นร่องอย่างนี้ก็ควรจะ ไม่ดีครับไม่ดีไม่ดี มีโอกาสก็เปลี่ยนถ้าสึกเป็นร่องนี้แคมไม่สึกหรอบ่ แคมก็ ยังได้เยอะ มันกระแทกแบบนี้น่าจะเกิดจากวาล์วยันนั่นแหละตอนแรก มันปัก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 มันสะดุดนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเป็นแนวทางครับผม ถ้าไม่ออกก็ ใช้แบบผมว่านะครับ อัดออกนี้ครับถ้าไม่มีตัวกระตุกก็อัดออกเอา ครับผมเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ